สวัสดีครับ FC สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแต้มพารวยครับ มื้อนี้บ่าวแต้มก็ได้มาติดตามตัวเลขของน้องกีครับน้องกี ผีเอื่อยมาบอกว่าสันครับ ผีเอื่อยผูกข้อตุยเนาะครับเนาะมาบอกเลขครับท่านผู้ชมครับ ส่วนตัวเลขหรือว่าเรื่องราวความฝันของน้องกีครับงวดนี้สิเป็นตัวใดครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังกับน้องกีพร้อมๆกันเนาะครับเนาะสำหรับน้องกีครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ฝันแม่นครับ งวดที่แล้วนี่ก็ว่าได้อยู่ครับน้องกีว่า พอได้ใส่อยู่ว่าซั่นครับมางวดนี้บ่าวแต้มก็บ่รอช้าครับฟ้าวไปติดตามตัวเลข มาฝากพี่ตอนน้องครับมีตัวเลขดีๆเด็ดๆอยู่ไสบ่าวแต้มก็สิไปติดตามตัวเลขมาให้พี่ให้น้องเนาะครับเนาะ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางครับท่านผู้ชม เสี่ยงโชครัฐบาลไทยเนาะครับเนาะสนับสนุนรัฐบาลไทยครับ ส่วนตัวเลขสิเป็นตัวใดครับไปติดตามรับชมรับฟังกับน้องกีพร้อมๆกันครับก่อนสิไปครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแต้มพารวยในเด้อครับเด้อไปติดตามรับชมรับฟังกับน้องกีพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับน้องกีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องกีสวัสดีค่
สวัสดีครับน้อง
สวัส
ะ
กีสวัสดีครับ
ดีครับ
น้องกีครับ FC เนาะตามจนพบครับงวดที่ผ่านมาครับเพิ่นมีโชค58ครับ FC 5 58หรือ46ก็ครับน้องกี
46นั่นแหละครับ 46
โอ้ได้ 46บ่โอ้ขอโทษขออภัย
แม่นครับเลข เอื้อยบอกครับ
โอ้เลขเอ้ยบอกอืม
แม่นครับ แต่ว่าก็บ่ได้หลายหรอก
ครับ
ครับ
ได้ พอได้กินได้อยากซื่อซื่อ
พอไ
โอ
ล่ะครับ
ด้กินพ้อได้แก่อยู่เนาะ
แม่นครับ
ครับ
ครับ
ตามจนพบจนเจอครับ FC ยินข่าวว่ามีโชคมาตลอดครับ FC มาถึงหู FC กับเบาเอ็มนี่สิเป็นแนวใดก็ต้องมาฟังนำกันเนาะเรื่องราวเด็ดๆกับน้องกีของเฮาครับเว้าสู่ FC ฟังหนะครับน้องกีฝันแนวใดครับ
โอ้ย ฝันนี่ล่ะครับ ฝันว่าเอื้อยเจ้าของนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นผูกคอตายอยู่เรือนนั่นล่ะเพิ่นได้มาบอก
อืม อู้ยเสียใจนำครับขอแสดงความเสียใจนำ
เพิ่นเห็นว่า อั่น น้องชายเป็นหยังคือทุกข์คือยากแท้ เรือนชานบ้านช่องคือบ่ งดงามคือเขา เพิ่นหั้นว่า
อืมครับ
อืม
ก็เลยว่า สิมาให้โชคให้หยังหมู่สูคือ บ่ขึ้นบ่เกิน เพิ่นว่าจั่งซี้นะครับ
ครับ
แม่น ก็งวดก่อนเพิ่นก็ให้มาหั้นล่ะ แต่ว่าก็บ่กล้าซื้อ
ครับ
บ่กล้าซื้อหลาย ก็ส่ำซื้อส่ำเรามีคือว่าล่ะเนาะครับ
ครับ
อืมครับ
แม่น ซื้อส่ำเรามีผมก็บ่ทันกล้าเล่นหลาย
ครับ
แต่ว่าเพิ่นงวดนี้เพิ่นก็มาให้คักคักอยู่ดอก เพิ่นก็มาบอกแต่คืนพู้นล่ะ
ครับ
แม่น ในฝันน่ะมากระตุกขาบอกเดะ ตื่นตื่นว่าซั้น แม่น
โอ้มาดึงขาบอกเลยบ่
แม่นแหล้ว ตื่นตื่นว่า มึงสินอนเอาหยัง เพราะว่า มึงสิเอาอยู่บ่ เอาโชคเอาลาภ เพราะว่า อยากมีเรือนมีซานอยู่คือเขาบ่ เพิ่นว่า แหน่ ก็ว่า อยู่หยังซั้นจนได้ว่าเนาะ <laughs> นั่นล่ะ
อืม
ก็ว่า อั่น คันอยากโชคนั่นให้ซื้อตามกูบอก เพิ่นว่า แม่น ให้ซื้อตามบอก มีเท่าใดก็ซื้อเบิ่ง เพราะว่าได้ก็ได้ให้มันโชคมันลาภโลด
ครับ
เพิ่นว่าหั้นนะครับ
โอ้ครับ
เพิ่นอายุจักปีครับเพิ่นเสียไปนี่ครับ
โอ้เพิ่นเสียอายุ ตอนเพิ่นเสียนั่นอายุเพิ่น 18 ปี เพิ่นผูกคอตาย
18ปี
ปี พ.ศ. 2544 แม่น
อืม
แต่ว่าผมก็จำอายุเพิ่นบ่ค่อยได้ปานใด
ครับอ้าวบ่เป็นหยังเนาะเพิ่นเสียนานแล้วเนาะครับเนาะ
แม่น แม่นเพิ่นเสียนานแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็ เพิ่งมาบอก เพราะว่าผมก็อยู่บ้านหลังที่ว่า เพิ่น ผูกคอแขวนคอเจ้าของ
โอ้ ก็พักอยู่หั้นนอนอยู่หั้น
อยู่หั้นล่ะครับ อยู่หั้นปกติล่ะครับ
โอ
บ่มีหยังแต่ว่า
้ยครับ
ก็เพิ่ง เพิ่นก็เพิ่งมาบอกนี่ล่ะ มาบอกมากล่าวว่าให้ซื้อเลขซื้อเบอร์ลองเบิ่งว่าซั้นห่ามันลืมตาอ้าปากได้แหน่
ครับ ครับ
เพราะว่า
ครับ
ผมก็ จักสิว่าจั่งใด ผมก็เลยได้มาเล่าความฝันสู่พี่น้อง FC ฟัง
ครับ
แม่น เพิ่นก็บอกให้ตรงตรงเลยล่ะ เพิ่นก็ว่า 427 เพิ่นว่า
ครับ
เอ้อ ให้ซื้อเอาว่าซั้น เพิ่นว่าให้ซื้อเอา ซื้อส่ำมีเด้อ อย่าซื้อว่าซื้อหลาย ผมก็ว่าฮ้วย ซื้อก็สิอยากซื้อรวยเลยตั่วเนาะ
ครับ
ครับ <chuckles>
<laughs> แต่ว่าก็อยากมาเล่าความฝันให้
ครับ
พี่น้องฟังทุกคนว่าเผื่อฟลุกเผื่อหมานนำกันนะครับแม่น
ครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
เพื่อเป็นแนวทางให้เพิ่น
ค่ะ
ครับ
แล้วมักผู้มักก็แล้วแต่ผู้มักก็ยังว่า เลขเบอร์ยัง
ครับ
ค่ะ
ว่า
ครับ
งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เนาะ
นั่นล่ะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้อยู่ แต่ว่า
ค่ะ
หากบ่ได้บอกไผ เจ้าของก็บ่ได้ซื้อหลาย
ครับ
ก็
ค่ะ
ซื้อส่ำพอฟังนั่นล่ะครับเล็กเล็กน้อยน้อย
ครับครับครับ
แต่ว่ามางวดนี้ จนได้มากระตุกขาบอกนี่ก็สิ เป็นจั่งใดล่ะก็ต้องลุ้นนำกันเบิ่ง
อ้าวคักเติบเนาะ
แม่นครับ ก็ต้องลุ้นนำกันเบิ่ง
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็ เว้านำเพิ่นตายโหงเนาะ ผมก็บ่ จักสิว่าคือกันแหล้วตัวนี้
ครับอ้าวก็บ้านเลขที่ตัวใดครับน้องกี
<laughs> แม่น บ้านเลขที่ที่ว่าเพิ่นแขวนคอเจ้าของนี่ก็คือบ้านเลขที่304ครับ บ้านเลขที่
304
แม่นครับบ้านเลขที่304ที่เพิ่นแขวนคอ
ครับ บ้านเลขที่ 304ก็บ่เป็นหยังบ่ต้องจดไว้หรอกครับเพราะว่าเพิ่น
แม่น
ค่ะ
แม่น
พา FC ถามหาเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นบอกตัวใดคะน้องกี
เพิ่นก็บอก427นี่ล่ะครับ
427ครับ
427แม่นครับเพิ่นกระตุกขาผมบอกเลยล่ะ
427
ปลุกให้ลุกเลยว่าซั้นมาเอา
ครับ
โชคเอา ความฝันนี่ไป ต่อเพิ่นว่า ผมก็ว่าเอ้าครับ ก็เลยได้ฟังนำเพิ่นเว้านั่นล่ะ
อันนี้เข้ากันกับเลขหลายหม้องหลายบ่อนเด้อครับเลขชุดนี้
ครับ
เนาะครับเข้ากันกับ หลายหม้องที่บ่าวแอมเราทงไปตามมาฝาก FC
ครับผม
ตัวมันสิออกตัวมันสิแม่นก็อยู่ในนี่ล่ะบ่าวแต้ม
สอง สองเจ็ด
ครับ
ครับครับแม่นครับ
พารวย
แม่นครับ
แม่น
อ้าวถามน้องกีเบิ่ง
เข้า เข้ากันหลายเนาะ
ครับถามน้องกีเบิ่ง
ครับผม
เข้ากันหลาย หลายความฝันอยู่
อืม
แม่นครับ
สำหรับเลขโอ้
แต่สำหรับเลขสองตัวของน้องกีนี่มีบ่ครับ
สองตัวมีบ่น้องกี
โอ้เลขสองตัวนี่ คันว่า ในใจเจ้าของก็มักแต่ 44ซั้นล่ะครับ แต่ว่าก็จักสิไปถูกใจ
<chuckles> อันนี้มักซื่อๆ
โอ
<laughs> มัก
บ่ครับ
้
ซื่อซื่อครับ
โอ้ 44
มักเลขในใจ
มักซื่อ
อ้าว
เจ้าของ
เลขมักน้องกีเนาะครับเนาะ
ๆเลขมัก
แม่นครับเลขมัก
เลขมัก
44ครับ
เจ้าของ แต่ว่าถูกว่างหั้นก็เลขเอื้อยนั่นล่ะมาให้
ครับ อืมส่วนมากสิเป็นเลขพี่สาวสิเพิ่นอันล่วงลับไปแล้วเนาะ
แม่นครับ แม่นครับเลขผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้ว
ครับ อ้าวเพิ่นก็สิวนเวียนเป็นห่วงน้องชายคือว่าล่ะครับเพราะว่า
แม่นครับ
เราก็ หาทำงานทำการหาเช้ากินค่ำเบิดซุคนล่ะเราก็ต้องหวัง
เพิ่นว่า แม่นครับ
ว่ามันสักมื้อมันก็ต้องตำรางวัลที่หนึ่งเนาะ
แม่นครับผม
ซื้อบ่เซาก็สิถูกคือว่าล่ะครับ FC
พอได้ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปให้เพิ่นนำครับ
ครับ
เพิ่นห่าโชคห่าหมานเพิ่นว่าหั้นนะครับ
อืมใส่บาตรใส่พกหยาดน้ำทำบุญให้เนาะ
ใส่บาตรใส่แม่นครับ พอให้เพิ่นได้กินได้อยาก แนวเพิ่นคนผูกคอตายเนาะเพิ่นก็
ครับ ครับ
จักสิไปไสได้ คือพระเพิ่นว่าหั้นล่ะ
ครับ อืม
อืม
เพิ่นเฮ็ดเจ้าของเพิ่นว่า
เพิ่นก็สิอยู่หั้นแหล้วเนาะวนเวียนอยู่บ่จัก
แม่นครับ แต่ว่าก็บ่เห็นดอกครับ คันบ่มาแต่ในฝันดอก บ่ได้มาก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กให้เราได้เห็นดอกครับ
อืม
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้มาเฮ็ดให้ย้านให้ตื่นเนาะ
บ่ บ่ บ่บ่ครับ
อืม
โอ้ครับ
อยู่ดีทุกคนอยู่ครับ
อันพี่สาวเจ้าของก็สิบ่ย้านจักเนาะแม่นบ่ล่ะ
แม่นแล้วครับบ่
มันก็ธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติครับ
อืม
แต่ว่าก็เนี่ย
คันถ้าเป็นคนอื่นก็สิเสดิร์ดอยู่เดะเนาะ <chuckles>
<laughs> แต่ว่าคันย่างมาบ่บอก
ครับ
<laughs> ก็สิว่าไปอย่างอยู่ครับผม
ครับผม
แม่นครับผม
ครับแนวทางดีๆกับน้องกีประจำงวดวันที่1ตุลาคมพศ2568นี่ครับกดไลค์กดแชร์ครับ AFC เลข3ตัวครับเอาไปตัดเลนเนาะครับ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับน้องกีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้องกีขอบคุณค่
สวัสดีครับ
ครั
ะ
ขอบคุณครับน้องกีขอบคุณครับ
บ ตัวเลข
นี่เด้อครับท่านผู้ชมตัวเลขของน้องกีครับงวดประจำวันที่1ตุลาคม2568ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ ผีเอื้อยมาบอกครับ สิโตนน้องว่าซั่นครับอยากให้น้อง มีบ้านมีเรือนหลังใหม่เนาะครับเนาะ เห็นน้องทุกข์น้องยากหลายครับก็เลยสิมาให้โชคให้ลาภครับ มางวดนี้ครับให้3ตัวครับ427ครับ427แล้วก็เลขมักของน้องกีเองครับ44ครับ44เนาะครับเนาะ มักกะจัดครับขัดกระเบิงเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแต้มพารวยด้วยนะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภกับน้องกีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ